วันนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะในห้องดำค่ะ
โอ้วันนั้นก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าห้องสัมภาษณ์มันเป็นห้องที่ใหญ่มาก เสียงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด และคิดว่าแอนนาตอบตรงประเด็น แล้วเราก็ชินกับคำถามอยู่แล้ว เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ เป็น personality interview คิดว่าแอนนาทำได้ดีมากๆเลย ส่วนตัวก็ได้ฟังนางงามคนอื่นนะคะ เราก็สามารถที่จะไปนั่งฟังได้ตามที่เราต้องการ ก็ฟังประมาณ หก คน ในจำนวน หก คนนั้นคิดว่าแอนนาตอบดีที่สุดเลยค่ะ
มีฟิลิปปินส์ไหมคะ
เพราะว่าอะไรนะคะ
อีกทีอีกทีมีอะไรนะฮะ
มีฟิลิปปินส์ไหมคะในหกคน
อ๋อ
มีฟิลิปปินส์ไหมในหกคน
ฟิลิปปินส์ไม่ได้ฟังค่ะ ไม่ได้ฟัง เพราะว่าฟิลิปปินส์นี่เขาตัวจริงเขาสวยมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปขอถ่ายรูปด้วย เพราะว่าเขาค่อนข้างจะยุ่งแล้วอีกอย่าง <laughs> เขาแบบคือยังไงล่ะ คือเขามีสื่อเยอะนะคะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าไปรบกวนเขาอะค่ะ อือฮึ
อืม และหนูถามนิดนึงว่ามีคำถามอะไรที่ยากบ้างไหมคะที่ทำให้น้องชะงักอย่างเงี้ยมีบ้างไหมเอ่ย
อ๋อไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย ตอบได้ปุ๊บปั๊บทันทีค่ะ
ตอบได้ทันทีเลย
ที่ห้องดำนี้จะเป็นคำถาม คำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะคะ เขาเรียกว่า personality interview ใช่ไหมคะ ก็คือคำถามเกี่ยวกับตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะตอบได้ทันที แล้วเขาจะดูว่าเรามีไหวพริบแค่ไหน เรา articulate แค่ไหนนะคะ นอกจากนั้นเขาจะดูท่าทางการเดิน แล้วดูว่าเราเราเป็นยังไงบ้าง คือว่าแอนนาเนี่ยเขาจะไม่เกรง แล้วเขาจะยิ้มตลอดเวลา ซึ่งจะคิดว่านะคะ ส่วนตัวคิดว่าเขาจะได้เปรียบกับกว่าคนอื่นตรงนี้ เขาจะไม่เกรง แล้วเขาก็จะ relax ตลอด คือรอยยิ้มของเขาค่ะทำให้กรรมการพอใจมากค่ะ
โอ
เชื่อเชื่อว่าคะแนนห้องดำดีฮะคะแนนห้อง
้
โอ้
ดำดี เพราะว่าเนี่ยนั่งคุยกันว่าว่าดูที่ผ่านมาน้องเก็บคะแนนยังไงเนี่ย เชื่อว่าน้องเก็บคะแนนได้ได้ทุกเม็ดเลยฮะ อันนี้แฟนคลับไม่ต้องห่วง คะแนนหลังบ้าน
คือ
ใช้ได้
ทุกคนเนี่ยแอบคิดเสมอว่าแอนนาตอบห้องดำเป็นไงบ้างการและจังหวะการใช้ล่ามเหรอคะอาจารย์เอก
นะตอบห้องดำเป็นไงบ้าง
โอ้ตอบดีมากค่ะ
เออ
เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะเตรียมกันนะคะ เพราะว่าล่ามก็เพิ่งจะมาถึงก่อนหน้าวันที่จะสัมภาษณ์วันเดียว แล้วเราคิดว่า train กันประมาณ คือฝึกกันประมาณแค่สองนาทีนะคะ ก็คือว่าอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าพูดภาษาไทยมา เราก็จะแปลภาษาอังกฤษประมาณกี่ประโยคกี่ประโยค ทีนี้มันก็จะมี panel สองชุด ชุดแรกเรายังไม่คลิกกันเท่าไหร่ แต่ชุดที่สองนี่คลิกมากเลยค่ะ คิดว่าถ้าสมมุติเราเรามีเวลาวันนี้นะคะ นิดนึงกับพรุ่งนี้ก่อนที่จะขึ้นเวที ก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาค่ะ ก็คงจะ smooth นะคะ
หนูดีใจมาก หนูดีใจมาก
<laughs>
แล้ว แล้วหนูถามนิดนึงสิคะ ตอนนี้คือทุกคนได้ยินการเข้ารอบโหดมาก ดรอาจารย์ ดรต้องขา อาจารย์เอกขา สิบหกไปห้าเลยอะค่ะ โหดมาก
ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนเกมนะเนี่ยนั่งคุยกันต้องต้องเดินเกมกันใหม่
คือตอนเนี้ย ค่ะคือ ความรู้สึกคือตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างคะกับกฎ เขาเรียกกติกาตอนนี้ค่ะ
กติกาจากสิบหกมาห้าเลยอาจารย์มองยังไง
นั่นน่ะสิคะ อันนี้ก็ทำให้เราจะต้อง คือต้องวางแผนกลยุทธ์ของเราด้วยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเอออย่างน้อยสิบหกจะเป็นสิบหรือว่าเป็นแปดอะไรแบบเนี้ย <chuckles> ใช่ใช่ค่ะ
ตอนแรกเราวางแผนกันอย่างนั้น
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ ก็คือจะต้องรับมือกับสถานการณ์ณตอนนั้นเลยค่ะ
นี่นี่มานั่งคุยกันว่าตกลงรอบห้าคนกับสามคนเนี่ยมันสามสิบวิเหมือนกันไหมอาจารย์เอ๋ยังบอกเลยว่าต้องไปรับบรีฟหน้างานคือเขาแบบไม่บอกเลย
คิดว่าวันนี้ก็จะรู้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้วันนี้เราจะรู้
วันนี้ค่ะ ตอนบ่ายตอนบ่ายค่ะ
นั่งนั่งลุ้นกันว่าห้าคนกับสามคนมันสามสิบวิเหมือนกันไหมนะนั่งคุยอาจารย์เอ๋ว่าเพราะมีคำว่า speech ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันสามสิบวิสามสิบวิหรือยังไงเนี่ยปรึกษาหารืออาจารย์เอ๋อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวต้องไปรับ brief
มีคำว่า speech ขออนุญาตมีคำว่า speech ช่วงห้าคนเหรอคะ
ตอนนี้ยังยังนั่งลุ้นกันอยู่ฮะ
ตอนห้าคนใช่ไหม
คือคือคือสามคนมันสามสิบวิแต่ห้าคนตอนนี้ยังไม่รู้ต้องไปรับ brief อีกทีนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้ก็จะรู้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาจะเขาจะเรียกว่าเป็น stage rehearsal สำหรับทุกคน คือไม่ใช่แต่นางงามที่จะต้องซ้อมขึ้นเวทีนะคะ ล่ามทุกคนเขาก็จะต้องซ้อมด้วย คือนางงามทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าใครจะขึ้นใช่ไหมคะ และล่ามที่ไปแปลให้กับนางงามแต่ละภาษาก็จะต้องไปซ้อมด้วย เขาจะได้รู้ว่าโอเค ล่ามจะต้องถึงคิวนี้ จะต้องไปยืนตรงนี้ จับไมค์แบบนี้นะคะแล้วเราจะต้องพูดเสียงดังเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ ล่ามก็จะต้องซ้อมด้วย วันนี้เราก็จะซ้อมพร้อมกับนางงามเลยค่ะ
ว้าว หนูถามนิดนึงสิคะว่า กรรมการ feedback ในห้องและสีหน้ากรรมการนะคะ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์เอ
อ๋อ ในห้องดำหรือเปล่าคะ
สีหน้ากรรมการ
ในห้องดำ
โอ้
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ห้องดำ โอ้ เอ่อ เขายิ้มมากเลยค่ะ เพราะว่าแอนนาเขายิ้มตลอดไงคะ น้องเขายิ้มตลอด พอถึงเวลาที่กรรมการถามคำถาม เขาจะมองหน้ากรรมการเลยนะคะ แล้วเขาพอ พอตอบคำถามแต่ละคำถาม คือมันจะเป็นอะไรที่กรรมการพอใจ แล้วคิดว่าตัวเองคิดว่ากรรมการแฮปปี้กับคำตอบนะคะ แล้วเขาตอบได้ดีมากเลยค่ะ ก็เหมือนกับตอนที่เขาตอบอยู่ที่เมืองไทยก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามีล่ามเท่านั้นเองค่ะ
มีสักข้อใบ้ไหมคะ ว่าคำตอบอะไร อยาก อยากฟังสักข้อหนึ่งได้ไหมคะ แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่น้องแอนนาตอบได้ดีได้ไหมคะสักข้อหนึ่ง
มันมีหลายเรื่องที่น่าตอบ
ถามประมาณสี่เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในวัดนะคะ
ค่ะ
กับ กับแม่ชี อีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องเกี่ยวกับโครงการนะคะ ว่าจะ จะทำอะไรหลังจากที่เป็น Miss Universe แล้ว แล้วคำถามหนึ่ง คำถามสุดท้ายก็เกี่ยวกับ ดอกบัวให้อธิบายทำไมถึงชอบดอกบัวอะไรแบบนี้ค่ะอีกคำถามหนึ่งก็เกี่ยวกับโครงการ Do It Earn It ของเขาค่ะมีแค่สี่คำถามเพราะว่าเรามีเวลาแค่สี่นาทีสำหรับแต่ละ
Do it earn it ใช่ สี่นาที
panel
อืม
และในห้องดำนี้นะคะไม่ว่าจะมีล่ามหรือไม่มีได้สี่นาทีเท่ากันแต่ว่าในบนเวทีนะคะถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องใช้ล่ามเขาก็อนุญาตให้ double เวลาได้ตามที่ตามที่เราได้ budget เวลามาเช่นอาจจะสี่สิบวินาทีสี่สิบห้าวินาทีสามสิบวินาทีเราก็จะได้เวลาสำหรับในการแปลเท่ากับเวลาที่นางงามพูดค่ะ ประมาณนั้น
เลิศ ตอนนี้แฟนนางงามทุกคนคือใจแม่มามากค่ะ
ค่ะตามที่ทราบมานะคะ
ใจมามาก ตอนนี้คือใจมามากนะคะ อาจารย์เอ๋ขา คือรู้สึก
ค่ะค่ะเดี๋ยวต้องขอตัวแล้วนะคะพอดีจะต้องไปเตรียมตัวที่จะไปทำ
อ๋อได้เลยค่ะ
rehearsal วันนี้ค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาทักทายกัน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะยินดีค่ะ
เลยนะคะ มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ